วันศุกร์ที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2502 เวลา 7 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่งจากสถานีจิตรลดา ไปยังจังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นจังหวัดแรกของการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร 14 จังหวัดทางภาคใต้ ขบวนรถไฟพระที่นั่งได้หยุดตามสถานีต่างๆ และมีราษฎรพากันมาเฝ้าอย่างหนาแน่น ขณะนี้ ขบวนรถไฟพระที่นั่งหยุดที่สถานีบางพงให้ราษฎรเฝ้า หยุดที่สถานีบางสะพานใหญ่ ออกจากสถานีบางสะพานใหญ่ ที่สถานีชุมพร เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งผ่านถนนอุตรกิจไปยังจวนผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งทางการจัดถวายไว้เป็นที่ประทับแรม รุ่งขึ้นวันเสาร์ที่ 7 มีนาคม เวลา 8:10 น.เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากที่ประทับมายังศาลากลางจังหวัดชุมพร นายส่งมีมุทา ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร กราบบังคมทูลถึงความปลื้มปิติ ที่มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งสองพระองค์โดยใกล้ชิด ทรงมีพระราชดำรัสตอบขอบใจทุกๆคนที่มารับเสด็จ ทรงดีพระทัยที่ได้พบปะกับราษฎรอย่างใกล้ชิด และพระราชทานพรให้ประชาชนและจังหวัดชุมพร มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลนาน ตามที่ได้ทราบโดยทั่วกันแล้วว่า ขณะนั้นอหิวากำลังระบาดอยู่เกือบทั่วประเทศ จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยฉีดวัคซีนของกระทรวงสาธารณสุข โดยเสด็จพระราชดำเนินไปฉีดวัคซีนด้วยเครื่องไฮโปรสเปรย์ ซึ่งเป็นเครื่องฉีดวัคซีนแบบใหม่ ไปปฏิบัติการฉีดวัคซีน และให้คำแนะนำกับราษฎรทุกๆจังหวัด และทุกอำเภอ ที่เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรครั้งนี้ด้วย